พี่น้องเอ้ยพ่อเลี้ยงนี่คือดังป่าเข็งขอนในบ้างน้ำเขินขาด ฝนบ่ตกหยาดย่อยกาแห้งสิตอดกิน คือดังหน้าเขินน้ำฝนตกแห้งบ่หงง่าย ฝนตกแห้งจนจนไหลไปหงแต่บัวควาย เห็นว่าดำขี้ลีจังซี่ก็อย่าเฝ้าขี้เหือกาย เห็นว่าดำค่ายล่ายอย่าฟ้าฝ้ายเหือเว้นเด้อพี่น้องเด้อวาดว่าเหือแตกล่ำข่อยลอยยังสิได้อยู่ซอยอยู่เด้คันบ่เอิ้นใส่ข่อยจักสิเอิ้นใส่ไผล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าเที่ยวทางเบิ่งเหืองหลายมันสิคำพี่น้องมั่วแตะกินบักว่ามันสิซาดอกคำทาง บุพเพบ่เคยสร้างปางหลังบ่เคยห่วมแม่นสิสวมแหวนไว้ก็ไล่ล่างห่างกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สกลนครพี่น้องครับผมอยู่อำเภอพังโคน อ่ามื้อนี้เราบ่ได้เป็นนายฮ้อยพี่น้องครับผมเห็นควายเขาเจ้ามีเขาเจ้าเอามาเลี้ยงก็เลยอยากเลี้ยงน้ำเพิ่นก็เลยไปขอแบ่งแบ่งเพิ่นมาเลี้ยงบัดที่นี่บ่มีเวลาพี่น้องครับผมอยากสิไปเหตุการณ์เหตุงานบัดที่นี่ก็เลยสิแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาขึ้นไปไปพอกับเจ้าของควายนำกันเอาสวัสดีครับผม
ครับผม
รบกวนแนะนำตัวนะครับชื่อว่าหยังก่อนฮะ
ครับ ผมซื้อต้นครับ
ชื่อต้น
บ้านหน้าเหมือง
บ้านหน้าเหมือง
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ครับ ครับผมเมื่อนี้เขามีจักโตจักรายการ
มีสี่รายการครับ
มีสี่รายการ
ครับ
บัดที่นี่สิถามอ่าบ่าวต้นนะครับว่าควายตัวนี้นะครับผมที่เขาจับอยู่นี่ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเราเป็นลูกผู้ใด
ลูกเพชรลำโขงครับ
ลูกเพชรลำโขง
ครับ
อายุได้จักเดือน
สิบสองเดือนครับ
สูงหลายปานใด
ประมาณร้อยสามสิบ ประมาณร้อยสามสิบสามสามสิบสองบวกลบ
ร้อยสามสิบสามบวกลบ
ครับผม
เพราะว่าพอเลี้ยงผู้เม่งจับเส้นเสือเลยพี่น้องครับผมได้ร้อยสามสิบสามบวกลบเด้อพี่น้องเด้อร้อยสามสิบสามจุดแปดพี่น้องครับผมควายหน่อยตัวนี้ บาทที่นี่สิถามบ่าวต้นว่าเปิดไว้หลายปานใดเนี่ยครับ
ผมเปิดไว้แบ่งพี่น้อง
ครับ
สี่สิบเก้าต่อรองได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ครับผมบาทที่นี่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ห้อง
ศูนย์หกสอง
ครับ
สองศูนย์สอง
ครับ
สี่เก้าห้าเก้าครับ
ครับผมอันนี้เป็นเทิงเบอร์โทรศัพท์
ครับผมทั้งเบอร์ทั้งไลน์ครับผม
เป็นเทิงเบอร์ไลน์ ครับผมอันนี้เป็นลูกสาวของเพชรลำโขงเด้อพี่น้องเด้อครับผมอายุได้สิบสองเดือนกับความสูงสูงร้อยสามสิบสามบวกลบพี่น้องครับผมอายุได้สิบสองเดือนพอดีอ่ะเบื้องหน้าเบื้องตาบัดนี้พี่น้องครับผมว่าควายตัวนี้ว่าโครงสร้างดีแต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงอยู่พี่น้องครับผมเพราะว่าเบ้าต้นว่าผมมีเวลาเลี้ยงแล้วพี่น้องครับผมอยากแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ตาเรางามงามเฮาส่งฟรีจากกิโลพอต้น
สองร้อยโล
อ่าส่งฟรีสองร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดที่นี่เบื้องหน้าเบื้องตาแล้วพี่น้องควายสาวหน่อยตัวนี้ให้เบื้องขาบัดนี้เล็บงามนะครับผม เล็บงามเล็บใหญ่นะครับบัดที่นี่แม่แม่ควายแม่นี่ก็อยู่อยู่อยู่กับเฮาบ่
ครับอยู่กับเฮาครับเดี๋ยวนี้ครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใด
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนี่แหละครับ
โอ้บัดที่นี่เพิ่นมีหลักสูตรอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอาให้เบิ่งควายก่อนสิเว้าหลักสูตรการคำนวณความสูงให้เบิ่งให้ฟังนะครับผมมาเบิ่งข้อบ่นะเบิ่งข้อหนานะครับผมสีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับผมความสูงความงามนี่ได้เด้พี่น้องครับผมควายน้อยตัวนี้บัดที่นี่หลักสูตรการคำนวณพี่น้องครับผมเดี๋ยวสีเว้าให้ฟังเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรของทางเบาต้นทางสกลนครเขาเจ้า ว่าพวกนายห้อยเสียจังซี่คือกันหมดเลย
ครับ
อัตราการการถูกนี่คือจักเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยติ
ครับผม
โอ้ว่า
เขาวัดจาก
ว่าจังไดก่อว่านี่ติ
วัดจากเล็บถึงก้อย
โอ้ วัดจากเล็บเล็บถึงก้อยพี่น้องครับผม
ครับ ครับ ให้ให้เอานิ้วซี่ยัดเข้าไปไอ้มือซี่นิ้ว
ครับ
เข้าวัดเข้าไปเลยนะครับ
ครับ ยัดเข้าไปบัดที่นี่ พ่อยัดเข้าไปแล้วเฮาเอาจังไดบ่นี่จากเส้นติเฮ้ยจังได
เราเขาวัดจากก้อยขึ้นไปหาไอ้ หาหาเข่ามัน
ครับ ครับ
ถ้าสูงก็แม่ จากเส้นเขาก็คูณสามไปมันสิสูงก็แม่เท่านั้นแหละครับ
โอ
ส่วนแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดก็คูณสามก็ไปก็
้ อันนี้คือหลักสูตรทางสกลนครพี่น้องครับผมเอาครับผมให้เบิ้งด้านท้ายจักหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม
ครับ
เอ่อเบิ้งหางได้อพี่น้องเด้อควายอายุได้สิบสองเดือนป้าหางเกือบฮอดที่ดินเลยหางเป็นพวกดีขนาดเงาหางกระไงตามเสื้อสายเขาแล้วเนาะ
อันนี้เขาเอื้อนเล็บนะครับเล็บกะลาบ่
เล็บกะล่าครับผมอันนี้เป็นเล็บกะล่าตางามนะครับเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่นะครับโอ้อันนี้ได้ใบหูใหญ่นะครับใบหูใบตองสัตว์นะเขาสวยพี่น้องไว้แล้วกันเอาโอเคไปเบิ้งตัวต่อเอาครับผมมาเบิ้งรายการที่สองพี่น้องครับผมอันนี้เป็นควายสายไหนเป็นลูกผู้ใดบ้าต้นเนี่ย
เขาเขา เขา เป็นลูกท่องตีนโตครับ
เป็นลูกท่องทินโตตัวผู้หรือตัวเมีย
ครับผม ตัวเมียครับ อา
อายุ
อายุได้สิบเอ็ดเดือนครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนเป็นลูกตัวเมียเป็นลูกท่องทินโต
ครับ ครับผม
เปิดไว้หลายปานใด
เปิดไว้สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า
ครับ
อันนี้ก็ต่อรองได้ส่งฟรี
ต่อรองได้
ส่งฟรีสองร้อยโลคือกัน
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงส่งซี่ส่งฟรีสองร้อยโลคือกัน
ครับผมต่อรองได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับผมคักว่าเซเว่นขนาด
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่าส่งฟรีสองร้อยกิโล
ครับ
นอกเหนือจากนั้นจะมาคุยกันเนาะ
ครับผม
ครับผมว่า
เขาโทรมาคุยกันครับ
ครับผมแต่ว่าความงามนี่ได้อยู่เนี่ยเราออกสีดำๆสีขาวกำดีดีเนาะครับผมเขาก็บ่ทันได้จับเหลี่ยมดอก
ครับ
ใบหูใหญ่เสื้อสายดี คอขาจุดพีคคือคอขา
ครับ
<laughs> โอ้ลูกท้องตีนโตนี่คือขาใหญ่เถอะเนาะ
หลอกลูกควายยักษ์ครับ
น้อง
ครับ
พันธุกรรมเล่าเล่าสิออกไข่ๆเอ่อเป็นมูลาประมาณนี้บ่
จังว่าเด้อครับเด้อ
อืมแต่ว่าพันธุกรรมแม่เราสิออกประมาณสีอันนั้นนะเนาะ
แม่เราเป็นลูกเบิ่มพันล้านครับ
โอ้แม่เป็นลูกเบิ่มพันล้านพ่อเป็นลูกท่องตีนโต
ครับผม ครับผม
อืม เบิ้งพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาแล้วแต่ว่า
สูงครับเสื่องครับควายตัวนี้
ควายตัวนี้บอกคือง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งพอดีผมไม่สอนเรื่องข้อเรากับขา
เพราะว่าแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเก้าบวก
ครับผม
บวกลบครับ
เกิดจากแม่ควายน้อยตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเก้าอันนี้ก็เป็นตัวเมียโอ้ยบรรทัดหลังตรงเป๊ะเลยพี่น้อง แผงข้อซ้ำกันกับม้า <laughs> โอ้สะอ่อนสะอ่อนเปิดไว้สามสิบเก้าวันที่บ้าต้น
ครับผม
โอ้ยสามสิบเก้าพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งควายทางสกลนครเด้อพี่น้องเด้อครับผมพอเลี้ยงพวกเองก็
มาเร็ว เดินมา
เพิ่งเพิ่งมาโซนทางนี้พี่น้องครับผม พอดีคุยกันครับบ้าวต้นไว้สักพักหนึงแล้วล่ะครับผมเราสิไปเฮ็ดงานพี่น้องครับผมเราบ่มีเวลานะครับผมก็เลยแตะกอนนี่เห็นเขาเจ้ามีก็เลยอยากมีน้ำเพิ่นพอเอามาแล้วบ่มีเวลาให้
ครับ ครับผม
<laughs> ครับผม
เพราะว่ามีงานอยู่ครับ
ครับครับผมกระฝาก
อยากแบ่งพี่น้อง
ครับผมอันนี้เปิดแบงพี่น้องเฮาเนาะ
ไปเลี้ยง ครับ
ครับผมอายุได้
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือน
อนาคตมีร้อยห้าสิบบวกครับ
โอ้เพราะว่าเกิดจากแม่
สูงร้อยสี่สิบเก้า
พูดอ่ะแม่เล่าแม่พี่น้องครับผมเราที่นี่หลักสูตรการคำนวณบ่าวต้นว่าสูงกว่าแม่
ครับถ้าห้อยทั้งนี้เพิ่นสิคำนวณแบบนี้ครับ
ครับ อื
ทางสกล
มครับผม
ครับ
แล้วเป๊ะเลยมาตรฐานเลย
เป๊ะทุกตัวบ่น่าพลาด เอาร้อยหนึ่งก็ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเป๊ะ
อืม โอ้ครับ
เพราะว่าห้อยทั้งนี้เขาสิ นิยมวัดจากไอ้เล็บก้อยขึ้นไปหาเข่า
เปิดไปสามหมื่นเก้าพันเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม
ครับผมเป็นลูกของ
ทองตีนโต
ทองตีนโตกับอายุได้สิบเอ็ดเดือน
แม่เพิ่มพันล้าน
ครับผมแม่แล้วเกิดจากแม่ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับผม
ครับผมอ่ะโอเคฝากไว้ไปเบิ้งตัวต่อไปครับเบิ้งมาเบิ้งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมบัดที่นี่อันแม่ใหญ่ๆนี่เป็นเป็นลูกผู้ใดเป็นเสื้อสายไผครับ
เบิ่มพันล้านครับพอพอเพิ่นเป็นเบิ่มพันล้านครับ ครับ
อ๋อครับผมอันนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านได้ลูกมาสองตัว
ครับผม
ตัวที่สามอยู่ในท้อง
ในท้องครับสมกับเจ้าไม้ไว้มือว่านนี่ครับ
ครับความสูงเด้บัดนี้
สูงร้อยสี่สิบเก้าครับผมวัดเบิ้ง
สูงร้อยสี่สิบเก้า
ครับผม
เปิดไว้หลายปานใดบัดนี้
เปิดไว้ ขีดกับหนึ่งคะแนน
หมายถึงว่า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแสน
ครับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผมตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นพี่น้องสีได้ไปขึ้นมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกแก้วตีนโตเป็นตัวเมีย
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
เดี๋ยวจังสีไห้เบิ้งดอกลูกอะนะครับผมบัดที่นี่เบิ้งหน้าเขาผู้แม่โอ้ยพอเดียมผู้แม่เห็นทีแรกสะอ่อนพี่น้องครับพี่น้องเบิ้งหน้าใหญ่ใหญ่ควายแม่นี่ให้พี่น้องคิดเบิ้งว่ารถว่าสูงร้อยสี่สิบเก้าพี่น้องครับผมโอ้บ่ธรรมดาได้ลูกมา สองตัวตัวที่สามสิไปเด้อพี่น้องเด้อครับผมตอนนี้ผสมไว้กับ
เจ้าไม่
เอ่อกับเจ้าไม้ไว้บัดที่นี่ลูกสาวเราคักขนาดได้พี่น้องจังสิให้เบิ้งดอกพี่น้องเบิ้งความยาวเด้อบัดนี้โอ้ยพอดีลูกสาวมาที่ให้เบิ้งลูกสาวความยาวแม่ก็ได้นีลาจุดพีคพี่น้องครับผมอันนี้เป็นลูกสาวของแก้วตีนโตเนาะ
ครับผม
ครับผมป๊าดลูกสาวจักเดือนบ่ต้นเนี่ย
เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่ง
ครับผม
ป๊าดค่อยหน่อยเดือนเดือนครึ่งมันจึงมาคักมันเนี่ยแต่พี่น้องครับผม โอ้ยความงามอันที่ยางห้นอยู่นี่บ่แม่นลูกสาวเราเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมแต่ว่ามีลูกติดมาตัวหนึ่งเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ยตัวเก่งๆเนี่ยควายแม่นี่ส่งลูกขนาดเปิดดู
ครับ
ครับเอาครับผมเบิ้งลูกสาวเด้อพี่น้องโอ้ยควายแม่นี่บ่แม่นหยังดอกพี่น้องครับผมจุดพีคอยู่กับลูกสาวเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม
โอ้ลูกสาวเก่งขนาดพี่น้องครับผมดอกเขาไหม ซ้ำขวดโคก
อ่ะ
เก่งเก่งมากเลยเอาพี่น้องให้เบิ้งความงามกับความยาวความใหญ่นะครับผมเอาพี่น้องเบิ้งความยาวเด้อพี่น้องเด้อเทิงยาวเทิงใหญ่ควายแม่นี่ได้เบิดเลยเล็บ ถือว่าคักขนาดพี่น้องหางกับโอ้ยครับผม มันห้นสิไปหาหมูเด้อพี่น้องเด้อ
มันฮ้อน
เอาถ่ายเบิ้งด้านท้ายจักหน่อยบาดนี่ให้เบิ้งด้านท้ายเบิ้งท้ายดูว่าเป็นจังไดควรอ่ะพี่น้องโอ้ยนี่แหละเขาว่าเจ้าผู้ไทยลาบรวยควายงามเมืองสกลนครพี่น้องผู้ใดสิได้ขึ้นข้ามท้ายบายเสียใส่หลังด้วยเนี่ย เอาครับผมสรุปเลยพี่น้องเด้อควายแม่นี่ได้ลูกมาสองตัวตัวที่สามสิไปครับผมตัวที่สามอยู่ในท้อง
ครับผม ครับ
ผู้แม่สูงร้อยสี่สิบเก้าตามหลักสูตรแล้วลูกนี่ต้องสูงกว่าแม่ตามสไตล์การคำนวณของทางยุสกลเนาะ
ครับ
ลูกต้องสูงกว่าแม่ลูกวันที่นี่เป็นลูกของแก้ว แก้วตีนโตอีกต่างหาก
ครับผมแก้วติดโต
นะครับผมความสูงน่าจะไปได้
ครับ
ครับผมเป็นลูกตัวเมีย ชุดนี้นะครับชุดนี้บ้าวต้นเปิดไว้
หนึ่งแสน
ครับผม
หนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับผม
นะครับผมกับความใหญ่ๆ
ครับ
นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้ก็จังเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมความใหญ่เรื่องราคงราคาก็ต่อรองกันได้คุยกันได้ครับผมสอบถามกันได้นะครับผมเอาโอเคฝากไว้ไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมเพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเขาขายง่ายได้กินข้าพี่น้องเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยข้าบ่มีเด้อพี่น้องเด้อวัดที่นี่มาเบิ่งอีกรายการหนึงตัวนี้เป็นควายอ่ารู้สึกว่าเราสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยนึงนะครับผมบอกตามจริงเนี่ยแต่ว่าความใหญ่ความหนาความสูงนี่ได้
เรียบ ลูกกินนม
บัดที่นี่สิถามบ่าวต้นว่าควายแม่นี่เป็นควายสายใดนี่
สายปานสุรินทร์ครับ
สายปานสุรินทร์
พอปานสุรินทร์แม่เพชรอุดรครับ
ครับความสูงควายแม่นี่ดิ
สูงร้อยสี่สิบหกบวกลบ
สูงร้อยสี่สิบหกบวกลบ
ครับผม
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ครับผม
เป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ได้จักเดือน
ได้สามเดือนครับลูกท้องสุก
เปิดไว้หลายปันใดบัดนี้
เปิดไว้หกสิบเก้าคะแนน
เปิดไว้หกสิบเก้าเนาะครับผมควายแม่นี่เปิดไว้หกสิบเก้าได้ลูกมาทั้งหมดจากตัวแล้ว
ครับผม ลูกตัวที่สามครับนี่
ลูกตัวที่สามเนาะ
ครับผม
คันตัวสี่ไปนี่คือตัวที่สี่
ครับผม
อ๋อครับผมอ่ะบัดที่นี่สีไข่เบิ้งล่ำชิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมกับความสูงที่อ่าวัดไว้ได้ร้อยสี่สิบหกพี่น้องครับผมลูกตัวที่สามที่ติดมานี่ครับผมบัดที่นี่ตัวอยู่ในท้องนี่บ่ขันตัวสี่ไปตอนนี้บ่ทันได้ผสม
ครับ ครับ ครับ
ครับผมครับผมเบิ้งล่ำชิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยได้อ่างอยู่ดอกพี่น้องควายแม่นี่ได้อ่างได้หางลามหางลึกแล้วก็ส่งลูกเก่งเบิ้งลูกไส้เด้อพี่น้องเด้อลูกไส้เป็นลูกผู้ใดก่อ
ลูกทองสุกครับเจ้าทองสุก
ลูกเจ้าท้องสุก
ควายยักษ์
ครับ ข้อขาบักใหญ่เลยอัตลักษณ์ชัดเจนค่อยหน่อยตัวนี้กำไรขาดขาขาดหน้าขาดหลังเลยพี่น้องครับผมดอกเขาซ้ำกันกับขวดโคกปลายหูหักแต่ว่าเอ่อเราเป็นขี้เหี้ยนเตเนี่ย
ครับ
กำลังโดนพี่น้องรับรองว่าหายพวกนี้ท่ายาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับผมขนกำลังปงเอาให้เบิ้งด้านข้างพี่น้องเบิ้งลำชิงควายตัวนี้ได้สูงได้ทรงลูกเก่งหางลามหางลึกอ่างสำเภาเล่าปากคอได้พี่น้องครับผมความใหญ่ความงามได้เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้พี่น้องครับผมควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อความใหญ่ได้ความใหญ่ความสูงนะครับผมสูงแล้วก็ทรงลูกเก่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สถานะคือทองว่างแต่ว่ามีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกเจ้าท้องสุกนะครับผมลูกได้จักเดือนก่อน
หยุด สามเดือนครับ
ลูกได้สามเดือนเมื่อกี้ลูกไปเรียนน้ำมูหรอพี่น้องครับผมอันนี้เว้าตามเกณฑ์คือเป็นควายใหญ่แต่ว่าเรื่องเอ่อสิเปิดแบงค์พี่น้องเข้านี่ต่อรองกันได้อยู่
ครับ
เปิดไว้คือหกหมื่นเก้าพันต่อรองกันได้คุยกันได้เอาโอเคก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผมครับผมอ่าควายที่มือนี้ที่เบ้าต้นเราเปิดราคาให้พี่น้องได้รับทราบว่าแตะกอนเราเอาเขามาเนาะนำเขามาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง
ครับผม ครับผม สูงครับผม
ครับผมบัดที่นี่บ่มีเวลาสิพัฒนาต่อสิเลี้ยงต่อ
ครับผม
ก็เลยอยากแบ่งพี่แบ่งน้องเฮา
ครับผมไปเลี้ยง
ครับบัดที่นี่อันจังใดก็คือเฮาคุยกันในหมดเนาะ
ครับผมคุยได้คุยได้
อันเรื่องที่เฮาบอกไปว่าเท่านั้นเท่านี้ปุ๊บพี่น้องมีเท่าไหร่โทรมาคุยกันได้
ครับ ครับผม
ครับผมเอามื้อนี้ครับ
ได้ครับได้ได้
มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็เพิ่งมาทางสกลนครนะครับผมมาเบิ่งควายราคาทางนี้นะครับมาเบิ่งว่าเป็นราคาแบบใดนะครับผมแล้วก็เรื่องความสูงมาได้ประสบการณ์ใหม่จากบ่าวต้นว่าต้องวัดแบบนี้แบบนี้ที่คำนวณเป๊ะๆเลย
ครับ ครับ
นะครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณบ่าวต้นครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดี
ครับผมครับผมแล้วก็บ่าวต้นมีหยังสิฝากกับ เอฟ ซี เฮากับพี่น้องเฮาทุกภาคส่วนมีหยังสิฝากครับ
ก็คือ
ฝากว่าเป็นจังไดให้เขามาเบิ่งราคาจังสันจังสี่คุยกันได้แบบนี้คือฝากเลยครับ
ก็คือว่าผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาครับ
ครับ ครับ
ราคาก็ต่อรองกันได้ตกลงกันได้ครับ
ครับ ครับ
บ่ยากผม
ครับ
ครับผม
ครับ ไม่หรอครับ
ครับ
เอาครับผมอ่ะพี่น้องครับผม อันนี้เป็นควายงามทางสกลนครเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันมาสอบถาม เพราะว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมต้องมาต่อรองบ่าวต้นอย่างเดียวห้ามโทรมาต่อรองพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่ได้กันแน่นอนครับผมเนาะครับผมเอากระฝากไว้แล้วครับฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าช่องทางการติดต่อของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็สิมีทั้งอ่าทั้งพ่อเลี้ยงภูเม็งแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ทั้ง
ครับ
YouTube Channel แล้วก็ทั้ง Instagram นะครับผมฝากพี่น้องลองเข้าไปเช็คเบิ่งนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับผม